สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเอนะคะ วันนี้เอก็จะพามาชมผลงานล่าสุดของ HDR Creation นะคะ โครงการนี้นะคะตั้งอยู่ที่ Supalai Ville นะคะ บ้านแหลงจังหวัดระยองค่ะ ดีไซน์เนี่ยจะเป็น โมเดิร์น luxury นะคะ ตกแต่งด้วยสีโทนสว่างแล้วก็สี earth tone นะคะ แผงทีวีนะคะจะมีกิมมิคลามิเนตลายหินอ่อนฝังสแตนเลสนะคะ แล้วก็เพิ่มลูกเล่นด้วยระแนงด้านซ้ายมือนะคะ ส่วนชั้นทีวีนะคะก็จะเป็นมือจับโปรไฟล์สีทองนะคะ ใช้ระบบ soft close ค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นตู้ที่ไว้เก็บของ แบ่งเป็นสองช่องนะคะ ช่องหนึ่งจะไว้โชว์พวกของตกแต่งที่เราซ่อนไฟเพื่อให้ของเนี่ยดูสวยงามมากยิ่งขึ้น กับช่องนี้ที่เราจะไว้เก็บของค่ะ เป็นประมาณนี้นะคะ ส่วนโซนนี้นะคะเราจะใช้ตกแต่งเป็น partition แบ่งโซนนะคะ โดยที่เราจะออกแบบนะคะให้ตัวนี้สามารถใช้งานวางของได้แล้วก็กั้นโซนได้ด้วยค่ะ โทนสีที่เลือกใช้ก็จะเป็นโทนสีเดียวกันของตัวบ้านค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นประตูที่เราเปลี่ยนจากบานเปิดนะคะ เป็นบานสไลด์เพื่อให้การใช้งานในห้องครัวเนี่ยสามารถใช้งานได้มากขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นห้องครัวนะคะ ห้องครัวเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสองฝั่งนะคะในการใช้งานก็คือฝั่งแรกเนี่ยจะเป็นฝั่งสำหรับเตานะคะ แล้วเราก็มีที่ใส่ฮูดให้ลูกค้าด้วยนะคะ ด้านบนเนี่ยก็จะเปิดสามารถเปิดใช้งาน แล้วก็ซ่อนตัวเครื่องฮูดได้ด้วยค่ะ ส่วน top ด้านล่างนะคะ เราก็ใช้เป็นตัวลิ้นชักกับบานเปิดนะคะสำหรับเก็บของค่ะตัว top หินเนี่ยเราจะใช้เป็น top หินเทียมนะคะ แล้วก็ผนังเนี่ยก็กุกระเบื้องกันเปื้อนค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ การแบ่งฟังก์ชันเนี่ยจะใช้เป็นสองฟังก์ชันก็คือเป็นเครื่องซักผ้าแล้วก็เป็นซิงค์ล้างจานเองค่ะ แล้วก็เพิ่มตัวชั้นตัวนี้ขึ้นไปเพื่อให้สามารถเก็บของได้ค่ะ ค่ะสำหรับชั้นสองนะคะก็เป็นห้องนอนนะคะ ตกแต่งสไตล์เหมือนข้างล่างเลยก็คือเป็น Modern Luxury เหมือนกัน แต่ว่าตัดโทนสีโดยสีเทานะคะ เพื่อให้ห้องเนี่ยมีกิมมิคมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับแผงหัวเตียงนะคะ แล้วก็ดีไซน์เป็นตัวสแตนเลสฝังนะคะ ใช้สลับกับระแนงสีอ่อนนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นตู้เตี้ยนะคะ ที่ไว้สำหรับใช้งานข้างเตียงนะคะ ก็จะเปิดออกมาเป็นแบบนี้ โดยมือจับเนี่ยจะเป็นสแตนเลสสีทองนะคะ ค่ะสำหรับห้องนอนนะคะ เราก็ดีไซน์ให้มีลักษณะเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าห้องเนี่ยจะค่อนข้างแคบ เราเลยต้องออกแบบฟังก์ชันให้พร้อมใช้งานนะคะ ตัวด้านนี้นะคะจะเป็นโต๊ะกระจกเครื่องแป้งนะคะ ก็คือจะมีการซ่อนฟังก์ชันที่สามารถเปิดไปรับแสงด้านนอกได้นะคะ แบบนี้ ค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นตัวลิ้นชักที่สามารถใช้งานเก็บพวกเครื่องสำอางหรือ accessory ได้ค่ะ ค่ะ ส่วนตู้นะคะ เราจะออกแบบให้เป็นตู้ซ้ายขวาเลย แต่ว่าตัวนี้เป็นแบบบานทึบนะคะ เพื่อให้เก็บของได้มากขึ้น ข้างในนะคะก็จะซ่อนไฟ แอล อี ดี เพื่อเพิ่มความสว่างในการใช้งานนั่นเองค่ะ ส่วนด้านขวานะคะ เราจะดีไซน์ให้แตกต่างนิดนึง โดยที่มีกระจกใสนะคะ เพื่อให้ห้องเนี่ยจะดูไม่ทึบเกินไปนะคะ ตัวด้านในฟังก์ชันเนี่ยก็จะมีตัวลิ้นชักที่สามารถใช้งานเก็บพวกเอ่อเสื้อผ้าเล็กๆได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ส่วนตู้ซ้ายขวาเนี่ยก็จะใช้งานได้ปกติซ่อนไฟเหมือนกันค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับผลงานของ HDR Creation นะคะ หลังล่าสุด ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจอยากให้ทางเราออกแบบหรือ Built-in สามารถมาติดต่อได้ในเพจได้เลยนะคะ หรือติดต่อได้ที่สำนักงานการขายนะคะ ที่เซ็นทรัลระยองชั้นสอง ข้างธนาคารธอสนะคะ ค่ะ ก็ครั้งหน้านะคะ เราจะพาไปดูที่ไหนเนี่ย ก็อย่าลืมมาติดตามกันในเพจได้นะคะ วันนี้เอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย